สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ พี่ๆน้องๆครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ เป็นวันดีนะวันนี้โอ้โห รอกันมา15วันก็ยังว่า นะครับว่า ใครจะดวงดีนะ ใครจะมีโชคใครจะมีลาภก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ ดวงนะครับ ลอตเตอรี่นี่ก็อยู่ที่ดวง ใครดวงดีก็ว่ากันไปนะครับที่16เขาเรียกว่าลอตเตอรี่ออก นะ ก็ขอเลขกันไปนะครับ เลขที่สวย แล้วแต่ จะชอบเลขอะไร ที่สำคัญเลยนะครับ เลขกันพอดีพอดีเนาะหวย เล่นมากเดี๋ยวแย่ ครับ เอาแต่พอได้นะ เล่นกันพอของปากของคอสนุกสนานโอ้ แต่เราก็ความหวังเรานี่แหละจะมีอะไร แค่ลอตเตอรี่ ครับ โอ้โหถูกยาก หวย ออนไลน์เยอะแยะไปหมดนะมันเป็นสิ่ง ที่ให้เรา อยากจะรวยอะเนาะก็ว่ากันเล่นไป อยากรวยกันไม่ต้องเล่นไปไม่คิดอะไรมาก เห็นก็ถูกกันก็ทำบุญมาเยอะเนี่ยถึงได้ถูก แต่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน หลายสิบล้าน ถือว่าคนทำบุญมาดี อย่างเราก็ยังว่าแหละ บุญทานก็ ต้องหมั่นสร้างไว้อาชาตินี้ไม่ถูกก็ชาติหน้าอาจจะถูกก็ได้สร้างบุญไว้นะ อ้าววันนี้ชมพระ อีกแหละตามฉบับของพรสงฆ์ จัดมั่งเก่ามั่งใหม่มั่ง ผสมผสานกัน สวยมั่งไม่สวยมั่ง แต่เกและแท้เนี่ยแหมรับไม่รับรอง ครับ ก็เพราะว่า ไม่รู้เกิดไม่ทันกันนะครับ พอรู้ว่าสวยงามก็เอาละพระ นะ เรียกสวยงามตามท้องเรื่องสวยงามดี เนื้อดี นะผิวพรรณดี มีเม็ด แดงเม็ด ขาว นะครับ ส่องดูแล้วแหมเป็นน่าประทับใจ ก็เนี่ยครับ อยากมาให้ชมกันนะครับวันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ ความหนาวก็คลายลงมาหน่อยนะวันนี้รู้สึกว่าไม่เหมือนเมื่อวานแหมเมื่อวานเย็นดีจังนะครับ วันนี้ก็ เขาบอกต้นเดือนมาแล้วเนี่ยจะลดลงละความหนาวนะครับ เราก็ว่า จัดพระ สวยๆให้ชมกันสัก ระยะหนึ่งก่อนนะครับ สวยงามดีก็ ชอบครับ ทักทายเพื่อนๆก็ได้นะครับ หลายคนนะครับ ผมรู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดี ไม่ต้องเอาใครหรอกร้านผมนี่แหละขายเครื่องสังฆภัณฑ์ มีทุกอย่างข้าวของเต็มร้านหมด แต่ก็ยังว่าแหละ กว่าจะขายได้แหมแต่ละ ซื้อทองมั่งธูปมั่งเทียนมั่งเท่านั้นแหละ เอามา บูชาพระเท่านั้นนะครับ ว่าแต่อย่างอื่นไม่ต้องพูดกัน สังฆทานนี่เครื่องบวชเครื่องอะไรนี่พระไตรนี่แม่ แทบจะไม่ต้องพูดเลยนะครับ มันหายากอะคนทำบุญเพราะเงินทองหายาก คนเขาเลยเก็บเงินไว้กินกันก่อนดีกว่าเนาะแล้วมาทำบุญทีหลัง ทำเฉพาะส่วนที่จำเป็น นะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ พร้อมเมื่อไหร่ก็ทำกัน เช้าข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วย ทำบุญตักบาตรนะครับ น้ำด้วยอะไรด้วยก็ว่าไปปัจจัยมั่งแต่ที่พระก็ต้องใช้เงินกัน ค่ารถ20 บาท ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธขอถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตกาลนี้เถิด ที่จัดแต่พระพิมพ์นิยมให้ชมทั้งนั้นเลยนะครับพิมพ์ใหญ่เดี๋ยว วันข้างหน้าจัดพระฐานแซมมั่งเจดีย์มั่งนะ เกศบัวตูมมั่ง ปกโพมั่งนะ อะไรหลายๆอย่างให้ชมกันหลายหลายหลายหลากนะบางคนชอบไปเหมือนกัน อุกุดเหรียญบาทมั่งนะ ฐานคู่มั่งฐานแซมมั่ง ปกโพ หลายๆอย่างให้ชมนะเพื่อนๆก็ชอบกันต่างจิตต่างใจนะครับบางที ความสวยก็สู้ความ เก่าไม่ได้เหมือนกันนะ เอานะครับ องค์แรกชมดูนะครับ ให้ดูอีกสักอาทิตย์เดียวชุดนี้นะภาพแบบนี้นะว่า เปิดตลับมาแล้วนะครับ ก็ต้องให้ชม แหมเส้นวาสนานี่ขึ้น งามดีก็เกิดนะครับ งามจริงนะ เพื่อนครับพี่ครับ ดูเนี่ยสวยงามมากๆเขาเรียกว่างาม งามเอาถ้าเป็นนางงามเขาก็ระดับจักรวาลฮะ ถ้าเป็นพระก็งามระดับ สวยนะก็ว่ากันตรงๆนะครับ เนี่ย ชมกันดูกันนะครับ พรสงฆ์มีให้ชมกัน หลาย หลายแบบนะฮะ แบบโน้นบ้างแบบนี้บ้างนะครับ ปีใหม่ ผ่านไป1 เดือนเต็มเป๊ะเลยครับ ปีนี้ก็ คงจะ ผ่านไปแล้วเดือนหนึ่ง แก่ไปแล้วเดือนหนึ่งนะครับเนี่ย หาความแก่เข้ามา สู่ตัวเราครับ พระก็ นะ อะไรเนี่ยแก่นี่หนีไม่พ้นเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อวานนั้นนะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ ไปเผามา3 ศพพร้อมกันเลยทีเดียวจบนะ3 วัน ไปฟังพระเทศน์เลยน้ำบ่อน้ำคลองก็เป็นรองน้ำใจน้ำใจเหมือนยาอมฤตเหมือนยาวิเศษ มีฤทธิ์เดชเดชามากนะน้ำใจคนเนี่ย ทำให้คน มีความสุขได้ทำให้คนมีกินมีใช้ได้ก็เพราะน้ำใจนะครับอันนี้ ครับ ชมความสวยงามนะ ตามตำนานเลยเขาบอกว่าถ้าสวยอย่างนี้ก็เรียกระดับจักรวาล นะ เนี่ยขึ้นในคอแหม งดงามเหลือเกินนะครับ อาจจะคล้ายๆคลึงกับพระที่ลงไปบ้าง ความแปลก ที่สำคัญเลยพรสงฆ์ยังไม่ได้ ออกให้ใครชมอันนี้เกิดมาจากในตลับพระเลยนะครับ เก็บไว้ สงเก็บไว้ มีพระแบบนี้แฝงคอก็อิ่มใจแล้วนะครับชื่นใจ ไม่ต้องไปเอาขนาดองค์5 ล้าน10 ล้าน หรือว่า100 ล้านอะไรนะครับนี่สวยได้แบบตามตำนาน ผ่านไปนะครับ ได้ดูเนื้อ ขาวนะ เรามี หลักระดับนี่แหละเส้นวาสนาขึ้นทุกองค์นะครับรอบองค์เลยสวยงามจริง พระองค์นี้นะครับ ไม่ต้องมาอะไรมากนะ เหตุการณ์มันฟ้องอยู่ในตัวของเขาเองพระเนี่ยนะเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำ นะครับเก่าระยะ ดูดีนะครับ หนึบนุ่ม ขึ้นคอก็ดูพอได้นะสวยงามดีอย่าไปคิดอะไรมากนะ ไอ้เก๊หรือแท้เนี่ยพอส่งพูดร้อยได้เที่ยวแล้วนะ นี่ก็อยู่ที่ความพอใจกันนะครับ ถูกใจก็โบกมือพักทายได้ พรส่งก็ไม่หวงใครหรอกครับ 0860183726 ดูกันนะครับสวยงามดี น้ำบ่อน้ำคลองก็เป็นรองน้ำใจเขาว่างั้นนะ อย่างว่าแหละ จริงๆอาจจะเป็นจริงนะครับ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ น้ำอะไรอะไรก็ ไม่สู้น้ำใจ ให้ชมกันไป แบบ ชนิดว่า พระสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ แต่ผมชอบความสวยนะ เก่าใหม่นี่ว่ากันอีกเรื่อง สวยงามก็โอเคแล้วนะครับถูกใจ พยายามเก็บพระที่สวยไว้ ขึ้นมาใส่กรอบให้ชม แกะจากตลับพระนะอันนี้ องค์ที่สองนะครับ อันนี้ ทุกท่านกำลังปั้นสมาธิกันอยู่ ว่าจะคิดว่าจะออกเลขอะไรนะ ก็เราไม่อยากรบกวนอะไรมากนะ ชักชวนอะไร ดูพระกัน ครับ เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด เป็นวันพุธด้วยวันนี้ ครับ เนี่ย สวยงามจริงๆนะครับท่าน ที่สองผ่านไปในเนื้อขาวนะ ให้ดูเนื้อเข้มข้น ดูเข้มข้นอันนี้เข้มข้น นะ ถ้ามีผู้หญิงเขาไปกรวดพระเขาประกวดผู้หญิงเขาก็เรียกว่าสวยระดับจักรวาล ถ้าเราประกวดพระนี่เราก็สวยระดับจักรวาลกันนะของเรานะ อาจจะเป็นความคิดเห็นของเราเองนะครับคนอื่นเขาอาจจะสวยกับเราเยอะแยะนะ พรสงฆ์ก็คิดไปเองนะครับ คิดอะไรมากมายนะครับขอบคุณท่านมากที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วก็ให้ความ นะครับเชียร์กันมาโดยตลอดดูกันมาโดยตลอดนะครับวันนี้ ของเก่า ผสมคละเคล้ากันนะครับชื่นอกชื่นใจกันดูกันไปนะครับ ขอให้ถูกหวยกันทุกคนเลยนะครับเนี่ย ถูกหวยจะได้มาช่วยพรสงฆ์เลี้ยงสุนัขบ้างก็มีคน นะบูชาพระสมเด็จพรสงฆ์ไป เขาบอกหมายเห็นเป็นเลขเลย ถูกหวยแล้วเขาก็ยังบูชาพระพรสงฆ์ มาเช่าองค์นู้นต่อองค์นี้ต่อนะ นู่นนะทั้งอยู่ทั้งแถวหนองคายนู่นนะ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยตอนนี้นะครับ ก็ได้ไปหลายองค์อ่ะเป็น10 องค์อยู่นะครับ แต่ก็ถามว่าถึงยุคแรกๆนู่นแหละ เขาก็เอาแค่เล่นแค่พอใจนะเขาไม่ได้ไปขายไปอะไรไม่ได้เก็บสะสม ไม่ได้ไปแจกเพื่อนฝูงบางคนก็เอาไปเยอะๆก็ไปแจกเพื่อนฝูง ก็ดีนะครับนะ ให้พระดีกว่าให้อะไรนะครับ เมื่อวานก็ยังมาเนี่ยคนหนึ่งนะมาขอเช่าพระ ปู่ทวด มาหาผมผมบอกพอมีดูไปสิ นะครับเอาไปให้พระเขา ให้เพื่อนเขางานวันเกิดไม่ใช่พระใหม่นะ ดูสมเด็จดูหลวงปู่ทวดไปให้เขา ผมก็ดีเหมือนกันนะเอาไปเลยแบ่งไป2 องค์2 องค์เขาก็ให้มาพอสมควรนะช่วยเลี้ยงสุนัข ผมบอกแล้วเขาดูในคลิปเขาบอกว่าผมมีหลวงปู่ทวดก็หลวงปู่เตอะพอมีปู่โต๊ะพอมี เขาก็แบ่งเอาไป เนี่ยถูกใจนะครับ ผมพยายามเปิดตลับดูนะของผมนะ เปิดดู มีหลายสิบประมาณเกือบ100ตลับอะ เปิดไปอ้าวตลับไปเจอนางพญาโอ้โหนางพญาเยอะมากเลย นางพญาพิมพ์ใหญ่สวยเข่าโค้งเข่าตรง สัก50 องค์ได้เป็นพระนางพญา สวยจริงๆเก่าโอ้โหดูตัดแล้วนะ ไม่แพ้สมเด็จองค์สมเด็จด้วยนี้สวยมากสวยงามจริงนะ ราคาก็ไม่ได้ แพงพรวดพราดอะไรกันอย่างที่เขาว่าหรอกมีเส้นวาสนาขึ้นรอบองค์ พูดถึงพระนางพญานะ แต่ว่าเราไม่ได้ เอาออกโชว์ เพราะเราเปิดตลับไปเจอนะเยอะแยะนะสวยจริงๆนะนางพญา สวยงาม ครับ พระนางพญา ใครต้องการแล้วก็มาหาพรสงฆ์ได้นะอย่าให้เลือกให้ดูเลยจิบเอาเองเลย พิมพ์เข่าโค้งเข่าตรง พิมพ์ใหญ่ด้วยนะเนื้อแดงปัดทุกองค์เลยนะเป็นหินเลย นะ พ้นจากนางพญาแล้วก็นู่นล่ะ นี่รอยกระเทาะนี่กระเทาะเองนะครับ ไม่ได้ไปทำอะไรแล้วเก่ามาก ก็เลยแก่งไว้กระเทาะไป นะครับอ้าวองค์ที่3ผ่านไป องค์ที่4ที่แปลกเลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้ดู นะ เดี๋ยว ครับเนื้อเขาดีนะครับ พิมพ์สวย อาจ จะผ่านสายตาพี่น้องมาแล้วก็ได้นะครับแต่ยังไงกันไม่รู้ผมหยิบผิดมาเปล่า พระวันนี้ผมพระในตลับมาให้ดูกัน พระในตลับที่ใส่ตลับเอาไว้แล้วเตรียมแฝนคอได้เลยเนี่ยมาให้ดูกัน นะครับ สวยนี่กับนางงามจักรวาล อันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4อันดับ5เอาจัดไม่ใช่อันดับ1ก็ได้อาจจะระดับสุดท้ายก็ได้11 12 13 14 15โอ้ยเข้ารอบนี่ก็ดีแล้ว20 คนเนาะ พระเราเข้ารอบนี่สำหรับประกวดนี่ติด1ใน50ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับอย่าไปคิดอะไรมากอันดับ ต้นๆให้เขาไปของเราระดับสุดท้ายสุดท้าย <laughs> แค่นี้ก็พอใจนะครับใครชมรายการพรสงฆ์วันนี้ให้ถูกหวย ทุกคนเลยนะครับถูกมากถูกน้อยนะ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากัน อย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านพระพ่อพระแม่นะครับทำบุญตักบาตรมีเงินมากก็แบ่งปันให้คนอื่นใช้นะครับ พรสงฆ์ไม่ต้องพูดเรื่องแบ่งปันไม่ต้องห่วงนะทุกให้ทุกอย่างแม้กระทั่งเลี้ยงเด็กเลี้ยงคนแก่ แม้กระทั่งเลี้ยงสุนัขจรจัด หลายร้อยตัวซื้อยาบ้างซื้อข้าวอาหาร นะพอได้ตังค์ก็เก็บไว้ไม่ประมาทระยะไม่มีนะครับเหมือน ยาไม่มี พี่ๆเขามาช่วยไว้เยอะก็มีนะครับแบ่งไว้3ส่วน ส่วนก็ ไว้สร้างบุญทบบุญ สร้างสมเด็จพุทธจารย์โตสร้างกุฏิสร้างอะไรอีกส่วนก็เนี่ยทำบุญเลี้ยงหมา นะอีกส่วนก็ทำทาน ให้คนยากคนจนคนที่ไม่มีนะ แหมมีทัก10 ล้าน20 ล้านก็ดี แต่เราเลี้ยงสุนัขไปก็หลายสิบล้านแล้วนะหมดไป ไม่ต้องไปคิดอะไรมากทำด้วยใจ นะ ใช้เงินมากมายพอสมควร นะลองเลี้ยงดูในบ้านเนี่ย ผมเห็นเขาออกรายการโอ้โหทาง YouTube บางคนหมดเนื้อหมดตัวไปเลยนะ15 ล้าน20 ล้านเลี้ยงผมก็หมดไปหลายสิบล้านละ เลี้ยงสุนัขจรจัด ผมมันมีเพิ่มมาเรื่อยหมาไม่มีหมดจากประเทศไทยหมาจรจัด เพราะว่าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ได้เอาจริงเอาจังกัน เขาก็แค่พูดกันโคมร้อยนะ เป็นนายกจะดูแลหมาจรจัด เป็น เทศบาลจะดูแลหมาจรจัดเป็นอบต.จะดูแลหมาจรจัดแต่ก็เป็นบางที่นะเขาบางที่เขาก็ดูแลบางที่เขาก็ปล่อยปละละเลย นะไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรกันนะครับ หมา ปัญหาโลกแตกแก้กันไม่หมด ใครไม่รักไม่ชอบก็เอามาปล่อยโยนทิ้ง แต่อย่างเราเป็นคนรักนี่คนชอบ เราก็ดูแล เห็นแล้วสงสาร ไม่ได้กินข้าวมื้อสองมื้อก็ผอมแล้วหมาเริ่มผอมแล้ว พอเลย เดี๋ยวจะเนี่ยเดือนใกล้หน้าร้อนก็ต้องฉีดยา วัคซีนพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขทุกๆตัวที่เราเลี้ยงไว้ จับได้ก็ฉีดตัวไหนจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าไอ้จับไม่ได้เกิดเป็นบ้า มากัดไอ้ตัวที่ฉีดวัคซีนแล้วมันก็ไม่เป็นไรมันไม่เป็น เพราะว่ามันฉีดป้องกันไว้หมดแล้วครับ เนี่ยลองเลี้ยง บางคนก็มาหาผมเนี่ยสงไว้เลี้ยงอยู่ พรสงเลี้ยงไว้ 3-4 ตัวไม่มีข้าวเอาแบ่งไปนะ เอาปลากระป๋องให้ไป นะ ไม่คิดอะไรหรอกครับ ผมถือว่าผมก็ทำบุญให้กับสัตว์ นะร่วมโลกนะ คนที่ทำบุญกับให้สุนัขเนี่ยรับรองโอ้โหไม่ต้องกลัว นะโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นตามที่ผมเล่าให้ฟังว่ามีโหรท่านหนึ่ง นะโหรเทพบัญชาเสียชีวิตไปแล้วเก่งมากขนาดสรพงษ์จะสร้างพระนี่ยัง ไปดูตำราจากท่านเลยว่าสร้างเดือนไหนปีไหนแต่ก็ประสบความสำเร็จด้วยเนี่ย อันนี้ไม่ธรรมดา เนี่ยครับชายหญิงคู่หนึ่งไปหาท่านก็บอกแม่ ในตัวเนี่ย มีแผล เนี่ย เป็นมะเร็งทั้งผัวทั้งเมียเลย คนลำไส้ นะอีกคนเต้านม เนี่ยไปซื้ออาหารให้สุนัขจรจัดซะ ว่างั้นเอาไง ไปเจอหมาตอนจัดที่ไหนก็แล้วแต่ตามถนนหนทางซื้ออาหารใส่กระสอบไปซื้อไก่มั่งซื้ออะไรมั่งให้มันกิน จะแก้กรรมได้เขาว่าอย่างนั้น ผมไม่รู้แต่เขาเล่าให้ผมฟังผมพาเขาไป สองผัวเมียก็ยังอยู่เลยทุกวันก็ยังไม่ตายอายุจะ70แล้วไปหาตั้งอายุ40ซื้อไก่ที่อ้าวเฮียซื้ออาหารใส่กระสอบติดรถไปนะ เจอหมาไหนก็โยนที่มันตามถนนหนทางที่มันไม่มีกินน่ะ จอดรถให้กินมั่งโครงไก่มั่งก็ไก่ทอดมั่งไก่ต้มมั่งก็เรียกแก้กรรม นะโรคนะเหมือนก็ยักษ์ กินตับกินพุงกินลำไส้กินไต นะโรคมะเร็งกิน เนี่ยเอาอาหารไปแก้กรรมกับหมาก็อยู่ได้ทุกวันนะไม่ตายพยายามลดละ นะเนื้อนมไข่กินผักผลไม้ก็อยู่ยังอยู่ทุกวันนะครับอันนี้เล่าฟังให้ฟังกัน พรสงก็ ปีนึงก็ไม่ค่อยป่วยเขาแล้วมาเจ็บเขาแล้วก็เป็นโควิดก็ยังไม่เป็นเขาเลย นะไปงานมาทุกที่ก็ไม่เคยเจอ เพราะเรา มีหมา เป็นเพื่อนคุ้มกัน คุ้มครองเราบอกถ้าพ่อป่วยเจ็บตาย เคยป่วยทีนะ3 เดือนนะ แต่ก็ไม่ตาย นะครับ รอดปลอดภัยมา เอาอาหารให้กิน เป็นสุนัขจรจัดนะฮะไปเลี้ยงสุนัขจรจัดเนี่ยบอกพ่อ ป่วยเลยเองจะได้กินเลย ถ้าไปงานก็จ้างเขาไปเลี้ยง400คนขับรถเรานะ ซาเล็กมีซาเล้ง ครับองค์ที่3 4ผ่านไป องค์ที่5นะครับไม่ต้องกลัวหรอกครับ เงินของท่าน ที่ให้พรสงฆ์มานี่ เป็นการ ได้บุญอย่างแน่นอน อย่างน้อยๆข้าวเม็ดหนึ่งก็ตกถึงท้องหมา พ้นจากหมาแล้วก็ไปเป็นนก เนี่ยมาอีกแล้วนกหมาแล้วจักจักจัก เอามากินนี่เนี่ยหัวจุกเลยหัวจุกมาจากไหนไม่รู้ กินกล้วย นกในโรงงานหลายพันตัว นกพิราบนกเขานกเขาเยอะนกพิราบเยอะนกกวักเยอะ นกกระปูดนกอีกายังมีเอี้ยวยังมีเลยผมโยน ไก่ให้หมากินเนี่ยซื้อไปเป็นชิ้นๆวับเฉียวไปเฉียวไปกินแล้ว แจ๋วเยอะแยะหมดนะครับเนี่ย มันก็มีความสุขนะครับนี่คุยเรื่องหมา ตอนนี้ป่วยคลายป่วย ตายเนาะตายเยอะเลย เป็น10ตัวหมาเล็กๆหมาใหญ่มีตายอยู่2ตัวเข้าไปดูมาเมื่อวาน ตายเองแหละแก่ หนาว เนี่ยบางทีมันติดกันได้นะ เป็นโรคเนี่ยติดกันเนี่ยหมาเนี่ยติดกันหายใจเหมือนคนเนี่ยแหละ ไปถามปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกโอ้ยมันเป็นโรคติดกัน ท้องเสียมั่งท้องร่วงมั่ง น็อกตายอะไรปัดเรื่องปกติสงเอ้ยนะ พรสงไม่ต้องคิดอะไรมันเหมือนคนเราเนี่ยเหมือนโรค วิดโควิดอะไรเงี้ย เขาว่าตอนนี้ไข้หวัดใหญ่น่ากลัวกว่าโควิดอีกนะตอนนี้เขาว่านะ ครับก็อย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปตระหนกตกใจ นะครับอยู่กันแค่ดูกันแค่ สบายใจนะครับป่วยก็รักษาหายาฆ่าเชื้อฆ่าอะไรมากิน แล้วก็ยา บำรุงรักษาให้ นี่องค์ที่5แล้วแป๊บเดียวคุยไป เรื่องจะคุยไม่เยอะแยะนะ แต่วันนี้คุยเรื่องหมา เขามาเช่าหลวงปู่ทวดไปเมื่อวาน2 องค์ก็ได้ไป ก็ให้ไปเช่าพระ2 องค์ เขาทำบุญมาอยู่แล้ว ไม่เอาแพงนะครับเพราะผมรู้ว่าคนไม่มีผมก็ไม่เอาแพง นะคนมีผมก็ไม่เอาแพง แล้วแต่เขาจะให้ วัดช้างให้นะ 2497 เก็บไว้เยอะนะ ให้เขาเลือกให้ถูกใจ เปิดตลับไปเจอนางพญาแม่เยอะเหมือนกันอยู่ ขุนแผนก็เลยเยอะนะวัดใหญ่ ชัยมงคล สวยงามด้วยพิมพ์ พระขุนแผนเนี่ยเมตตาแรงมาก กระเบื้องเคลือบ เปิดไปพี่สักหลายองค์อยู่นะเป็น10 องค์ พอกับนางพญา แล้วไปเจออีกชุดหนึ่งเถอะแหมตลับนั้นผมเก็บไว้ลืมเลยนะ เป็นพระเบญจภาคี มีนางพญามีพระรอดพระสมกอพระผงสุพรรณเต็มไปหมด เก็บไว้นะสวยๆนั่นนะ ทุกวันไปไหนผมก็ใช้เนี่ยเบญจภาคี เนี่ยลื้อฟื้นมาเนี่ยเจอตลับ พระตลับเก่าเนี่ยเป็นแบ็คกราวเนี่ย ก็ยังไม่เคยออกให้ใครชมกัน ในองค์สุดท้ายนะครับก็ อย่าลืมนะครับวันนี้ถูกลอตเตอรี่กัน ขอให้อวยพรให้ถูกกันทุกคนนะครับ ไปเจอหลวงพ่อแก้ว วัด อะไร เครือวัน นะเป็นพระปิดตาหลังแบบสวยงามมากโอ้โหผม เห็นแล้ว ผมก็ดูใน YouTube นะไอ้ของเราก็เหมือนเขาเปรียบเลยนะ หลวงพ่อแก้วนะ โอ้โห ผงกะลานะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมีการบินไทยมา ขอซื้อพันอกส่งไปองค์หนึ่ง นานแล้วผมก็แฝงอยู่ในคอเนี่ยเขาบอกอยากได้พระองค์ที่พี่แขวน ก็ให้ผมมา30,000เนี่ยผมก็พยายามค้นดูเจอตรงไหนวะเนี่ยพระ เปิดไปโอ้โหวันนี้เจอแล้ว เมื่อวานนะเจอแล้วสวยงามมาก หลายองค์อยู่นะหลวงพ่อแก้ว พระมหาเสน่ห์ วัดเครือวัดมีทั้งผงหลังแบบทั้งผงหลังเต็ม นะเก็บไว้นานแล้วตั้งสมัยอาจารย์เชเล่นพระกันใหม่ๆ ตอนนี้ก็ เนี่ยนี่แหละ ใคร อยากจะดูก็มาชมได้นะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ ท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ครับร่ำรวยเป็นเศรษฐี ถูกหวยลอตเตอรี่ ทุกๆคนเลยนะครับสวัสดีครับ